สวัสดีครับผมอยู่ที่ RRsuperbike ฮะ วันนี้เราอยู่กับเจ้า ER หก N นะ เป็นค่ายคาวาซากินะฮะ คันนี้เป็นสีดำโครงแดง limited นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวมาดูครับ มีของแต่งอะไรบ้างคันนี้ อ่ะไล่มาด้านหน้าเลยกัน ด้านหน้าหลักๆเป็นชิวแต่งนะครับ ทรงก็จะดูสูงๆหน่อยนะ สีดำนะอ่ะออก smoke หน่อย อ่ะ มือคลัตช์มือเบรกแต่ง แล้วก็มีปลอกแฮนด์แต่งด้วยนะครับผม อ่า ส่วนท่อเขาจะไล่เป็นอ่า full ปะเนี่ย ท่อเดิมนะฮะ เป็น slip ออกมาเป็นปลาย เอส ซี ลั่นๆนะ แล้วก็มีพันผ้าให้ด้วย เออยางหน้ายางหลังเหลือๆเต็มๆนะครับ อ่ะกันล้มซ้ายขวา เออเบาะเบาะแต่งนะเนี่ยใช่ไหมเออถ้าเบาะเดิมอย่างเงี้ยก็เป็นเบาะแต่งด้วยนะฮะไม่ฉีกไม่ขาดนะครับ ด้านหลัง อ่าโซ่เตอร์เหลือๆเดี๋ยวโซ่เตอร์เดี๋ยวให้ช่างเขาเก็บให้อีกทีหนึ่งนะ โอเค ถังกิ๊บกิ๊บครับไม่บุบไม่เป็นรอย เนี่ยกิ๊บกิ๊บโอเค ไม่เท่าไหร่คันนี้ ไม่น้องอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน เองนะฮะก่อนส่งรถเราสวิตให้แล้วเนาะเปลี่ยนถ่ายมันเครื่องใช้น้ำหล่อเย็นของเหลวในเครื่องทั้งหมดนะฮะแล้วก็เช็คพวกผ้าบงเบรกให้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวมาฟังเสียงกันคันนี้ โอเคครับผมเดี๋ยวลั่นๆเบิ้ลๆหน่อยนะครับผม เดี๋ยวรอบสักต่ำๆถึงรอบสูงๆนะโคตรลั่นอะ เอส ซี ลั่นจัดโอ้โหลั่นมาก โคตรจะลั่นโอเคคันนี้นะฮะเป็นปี สองพันสิบห้า ออกรถจบที่ เก้าพัน บาท ยื่นได้อ่าสามปีนะก็ถอดตกโดยประมาณประมาณอ่า สามพันหนึ่ง อะไรไม่เกินนี้นะครับก็ถ้าใครสนใจนะติดต่อเพจ RRsuperbike ได้เลยหรือน้องๆเซลล์ที่ขายอยู่ได้เลยนะครับอ่า limited โครงแดงคันนี้ก็เขาเรียกว่ารถ ลูกค้าหากันนะครับ อี อาร์ ผ่อนถูกดาวถูกนะครับไงฝากด้วย อี อาร์ หก เอ็น นะครับผมสวัสดีครับ